สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำกระเป๋าลายดอกไม้นะคะ จะใช้ไหมพรม3สี มีสีครีม สีชมพู แล้วก็สีเขียวนะคะ เข็มที่ใช้จะเป็นเบอร์ 5/0 ค่ะ เราจะเริ่มต้นกระเป๋านะคะ ด้วยไหมพรมสีครีมค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการขึ้นโซ่นะคะ จำนวน 29 โซ่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มโซ่1 แล้วก็จะถัก X ก็คือถักแบบ single crochet นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปจำนวน 3 รอบ เราจะทำเครื่องหมายไว้ที่ X แรกนะคะ ที่เราเริ่มต้น หลังจากนั้นเราจะถัก X ไปโดยรอบ 1 รอบ แล้วก็ถักเพิ่มไปอีก 2 รอบ รวมทั้งหมดเป็น 3 รอบค่ะ ในโซ่สุดท้ายของปลายแถวทางนี้นะคะ เราจะถัก single crochet จำนวน 3 ครั้งในโซ่เดียวนะคะ หรือการถัก X ใน 3 ครั้งอะค่ะใน 1 โซ่ เสร็จแล้วเราก็เริ่ม X ไปได้เลยค่ะ พอมาถึงฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ โซ่ที่เราเริ่มต้นในครั้งแรกที่เราทำเครื่องหมายไว้ โซ่นี้เราก็จะถัก single crochet เพิ่มไปอีก 2 ครั้งนะคะ รวมเป็น 3 ครั้งที่เริ่มต้นในครั้งแรกนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง2ฝั่งค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มถักแถวต่อไปเลยนะคะ โดยการถัก single crochet หรือถักแบบ X นะคะ ไปอีก 2 รอบค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จำนวน 3 แถว แถวต่อไปเราจะเริ่มทำส่วนที่เป็นก้านของดอกไม้นะคะ โดยเราจะใช้ไหมพรมสีเขียวนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนไหม เปลี่ยนสีไหมนะคะ ขึ้นโซ่ 3 ค่ะ แล้วเราก็จะข้ามไป 2 โซ่นะคะ เราจะขึ้นโซ่ 3 แล้วเราจะข้ามไป 2 โซ่ เสร็จแล้วเราจะพันหัวเข็ม 1 ครั้ง พันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ถักโซ่ 2 โซ่ แล้วก็พันหัวเข็มอีกครั้งหนึ่งลงที่ช่องเดียวกันนะคะ นี่นะคะจะเป็นส่วนก้านค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะข้าม 2 ช่องแล้วก็พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็ถัก 2 โซ่ค่ะ พันหัวเข็มอีก 1 ครั้งลงช่องเดียวกัน เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ให้รอบเลยนะคะ ทำไปเลยค่ะ 1 รอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 รอบเราก็จะได้เป็นส่วนของก้านลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นก้านเป็นใบของดอกไม้นะคะ ของดอกทิวลิปที่เราจะทำนะคะ รอบต่อไปเราก็จะใช้ไหมสีชมพูนะคะ ในการทำดอกไม้ เราก็จะเปลี่ยนสีไหมตอนช่วงเริ่มต้นเลยนะคะ เราจะขึ้นต้น 3 โซ่นะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีพันหัวเข็มนะคะ ลงในช่อง ตรงช่องสีเขียวที่เราทำไว้อะค่ะ ที่เราถักโซ่2 มันจะมีช่องว่างใช่ไหมคะ เราจะพันหัวเข็มทั้งหมดนะคะ 5 ครั้ง ถักแบบ double crochet นะคะ พันหัวเข็มทั้งหมด 5 ครั้ง เสร็จแล้วพอเสร็จ 5 ครั้ง เราก็ยกเข็มออกมา เราก็มา สอดเข็มไปที่หลักแรก แล้วก็ไปเกี่ยวห่วงไหมเข้ามานะคะ แล้วเราก็จบ 1 ดอก แล้วเราก็ถักโซ่2 เริ่มดอกต่อไปนะคะ เราก็จะถักพันหัวเข็ม 5 ครั้ง ลงในช่อง ตรงโซ่2นะคะ ที่เราทำไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาเข็มออกมาสอดไปที่ช่องแรกนะคะ โซ่แรกหลักแรกค่ะ แล้วเราก็ จบ1ครั้งแล้วเราก็ถักโซ่2นะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปจำนวน1รอบ ก็จะเป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ ไป1รอบเสร็จ ก็จะเห็นเป็นรูปร่างแล้วว่าเป็นก้านแล้วก็เป็นตัวดอกทิวลิปนะคะ แถวต่อไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นไหมสีครีม เพราะว่าเราจะเริ่ม ต้นถัก แบบ single crochet นะคะ เราจะถัก single crochet นะคะ ไปตลอดทั้งแถว เราจะทำ1นะคะ 2 ในระหว่างช่วงลายดอกนะคะ แล้วก็ ครั้งที่3เนี่ย เราจะลงตรงกลางดอกพอดีนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ 1 2 นะคะ แล้วก็ 3 จะอยู่ตรงกลางดอกไม้พอดีนะคะ เมื่อเวลาที่เราทำก้านของดอกไม้นะคะ เราจะต้องข้ามโซ่2ใช่ไหม ระหว่างดอกไม้มันก็จะตรงพอดีค่ะ นี่นะคะ ทำ2ครั้ง แล้วก็ครั้งที่3เนี่ย จะอยู่ตรงกลางดอกไม้พอดี เราจะทำ รอบนี้นะคะ เราก็จะนับแบบนี้นะคะ พยายามให้เป็นแบบนี้นะคะ ลายจะได้ไม่เพี้ยนนะคะ พอเสร็จแล้ว1รอบนะคะ เราจะทำ single crochet นะคะ หรือถักแบบ X แบบนี้นะคะ ไปอีก 3 รอบค่ะ รวมทั้งหมดแล้วก็จะเป็น 4 รอบนะคะ เมื่อครบ 4 รอบแล้วนะคะ รอบต่อไปเราก็จะขึ้นสีเขียวเหมือนรอบที่เราทำครั้งแรกนะคะ สีเขียว เราก็จะเริ่มส่วนก้านแล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนไหมเป็นสีเขียว แล้วก็ ขึ้นด้วยโซ่3นะคะ ทำเหมือนกับแถวแรกที่เราทำเลยค่ะ ทำแบบเดียวกันเลย เพราะว่าเราจะทำแบบนี้ไปทั้งหมดนะคะ ทำลายดอกไม้เนี่ยไปทั้งหมด3ครั้ง เราก็จะทำซ้ำแบบนี้ขึ้นไปอีกครั้งนี้แล้วก็ ครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่งรวมกันเป็น3ครั้งอะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้คือมีดอกไม้ทั้งหมด 3 แถว ต่อไปเราจัดการเก็บปลายไหมได้เลยค่ะ ตัดแล้วก็ เก็บปลายไหมร้อยเก็บให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ ขนาดของกระเป๋านะคะ ก็จะกว้างประมาณ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็สูงประมาณ 5 นิ้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการใส่ซิปที่ปากกระเป๋านะคะ เราก็จะเย็บติดไปเลยนะคะ เราจะใช้วิธีเย็บนะคะ แบบด้นถอยหลังนะคะ หรือเพื่อนๆจะเย็บแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่ถนัดได้เลย เราไม่ต้องให้ได้นะคะ เกี่ยวออกไปด้านหน้า หรือถ้าออกไปด้านหน้าก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ไม่เห็นอยู่ดี เพราะว่าเดี๋ยวตัวด้ายที่เราเย็บเนี่ยค่ะ มันก็จะจมไปกับ ไหมพรมนะคะ เราจะเลือกใช้สีของด้ายเนี่ยให้ใกล้เคียงกับสีไหมพรมนะคะ จะได้ไม่เห็นว่าเราเย็บซิปนะคะ กระเป๋าลักษณะนี้นะคะ ที่ใส่ซิปเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าคล้องมือ August Craft นะคะ เคยทำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้ด้านบนเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่า อยากติชม หรืออยากจะให้ทำอะไรให้ดูนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใส่สิ่งของ หรือว่าจะทำไปฝากคนที่เรารักที่เราชอบ ให้เป็นของฝากของขวัญได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ